เฮ้ย
พี่เร็วๆหน่อยเร็วๆ
มาเร็ว เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า
โอ้ยวิ่งมา
พี่รถเป็นไรอ่ะทำไมยังไม่ไปอีก
โอ้โหสงสัยหัวเทียนบอดนะดิ
ต้น รถเป็นอะไรอ่ะ
ผมไม่ใช่ต้นกูบีมเฮ้ย
มึงเงียบ ไม่ใช่เพราะหัวเทียนบอดหรอกเพราะมึงลืมกุญแจนั่นแหละกูอุตส่าห์มาให้มึงยังจะมาวิ่งหนีกูอีก
อ้าว ขอโทษครับก็ไม่บอกครับผมกลัวแทบตาย ผมขอกุญแจหน่อยครับ
เอาไป
หัวเทียนนินจาติดง่ายไฟแรงเฟร่อ
เออจริง